ผู้สูงอายุ กล้ามเนื้อร่างกายกระดูก การทรงตัวไม่ค่อยดีนะคะ ก้มๆเงยๆลำบาก นะคะ แล้วคราวนี้ถ้ากิจกรรมจะต้องเคลื่อนไหวเยอะๆให้ลูกเราเพื่อการเคลื่อนไหวเยอะๆก็จะเป็นไปได้ยากนะคะสิ่งที่แนะนำนะคะสำหรับ เพื่อสมดุลกันระหว่างความเคลื่อนไหวนะคะการปั่นจักรยานในรั้วบ้านในขอบเขตที่สามารถ จำกัดได้นะคะถ้าสมมุติว่าไปปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะหรือพื้นที่ที่กว้างคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็จะต้องวิ่งตามแล้วก็ต้องระวังนะคะถ้าผู้สูงอายุล้มก็จะเป็นปัญหาอีกเนาะเพราะฉะนั้นการเคลื่อนตัวเคลื่อนที่ควรอยู่ในบริเวณที่สามารถ ป้องกันขอบเขตได้นะคะไม่กว้างใหญ่จนเกินไปในรั้วบ้านในบ้านนะคะจักรยานขาไถในบ้านยังได้เลยเนาะ หน้าบ้านไปหลังบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ การกระโดดการเล่นบอลนะคะการกระโดดการเล่นบอลเราสามารถ ให้พื้นที่ในห้องได้ในห้องที่มีประตูนะคะหรือว่าชานบ้านแบบนี้ก็ได้นะคะเราก็มาดูกันว่าเราสามารถเลือกพื้นที่ตรงไหนได้ดีนะคะบอล ถ้ากระโดดบอลใช่ไหม บอลเด้งๆอ่ะบอลโยคะถ้ากระโดดนะคะเด็กเขาก็จะดึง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 ไปเรื่อยๆพื้นที่ควรจะเป็นยังไงคะพื้นที่ที่ สามารถทนแรงกระแทกของบอลได้บอลอาจจะกระเด้งไปโดนของถ้าเป็นชั้นขายของหรือบริเวณที่มีของวางกระจุกกระจิกกระจุกกระจิก บอลและเด็กไม่ควรไปอยู่ตรงนั้นถูกต้องไหมคุณปู่คุณย่าก็จะทนไม่ไหวที่จะต้องเก็บของนะคะอาจจะเป็นห้องนอนก็ยังได้เลย แล้ว อ่ะตรงไหนได้อีกปั่นจักรยาน จักรยานขาไถตีลังกานะคะตีลังกาในพื้นที่ ที่เลือกไว้ให้อ้าวเบาะที่เลือกไว้ให้โซฟานะคะอ่ะตรงนี้มาตรงนี้นะลูกอ่าโดดมานี่นะอ้าวมุดไปตรงนี้นะลูกนะคะอันนี้คือขอบเขตที่ให้ไว้เราสามารถนั่งดูได้ผู้สูงอายุสามารถนั่งดูและคอยเชียร์ได้นะคะอันนี้จะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่านะคะอันนี้อันนี้คือ เรื่องของกล้ามเนื้อการเคลื่อนที่เคลื่อนตัวนะ การโยนบอลนะคะถ้าสมมติเด็กโยนบอล เด็กเขากล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะคะการขว้างการโยนบอลของเขาอ่ะมันจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่เขาทำหรอกใช่ไหมคะถ้าโยนกับผู้สูงอายุเป็นยังไงคะ โยนไปซ้ายบ้างโยนไปขวาบ้างสรุปว่าเป็นยังไง พ่อแม่เราแย่นะคะไม่มีแรงเพราะว่าต้องเคลื่อนที่เยอะถ้าการโยนบอลรูปแบบนี้ อยากให้เด็กฝึกโยนบอลต้องมีคนอยู่หลายๆจุดนะคะ คุณตาอยู่ตรงนี้คุณยายอยู่ตรงนี้นะนะอยู่ตรงนี้นะนะคะให้เขาเตะไปโยนไปเราก็ไม่ค่อยเคลื่อนที่เยอะแล้วการเคลื่อนที่ของเราน้อยแต่เด็กเขาก็จะเคลื่อนที่ของเขาเยอะนะคะหรือการโยนบอลลงตะกร้า หรือการโยนบอลลงในพื้นที่ที่ เราสามารถควบคุมได้ดีขึ้นเช่นแคบลงบ้างนะคะ ใช่ไหมคะอ่า จำกัดพื้นที่ไว้นะคะ ตะกร้าที่ใหญ่หน่อยอ่ะโยนมาตะกร้านะหรือเราสามารถเคลื่อนที่แบบนี้ได้ใช่ไหมเคลื่อนที่แบบนี้ได้เนาะกว้างขึ้นกว้างขึ้นกับการเคลื่อนที่ แขนขวาแขนซ้ายแขนขวาไปแบบนี้ได้แต่เราไม่ได้ไปทั้งตัวเยอะๆถ้าไปทั้งตัวเยอะๆเราก็เหนื่อยอีกนะอันนี้สำหรับคุณปู่คุณย่านะคะเป็นไอเดีย
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตาทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ ไลน์ แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ